ครับ เรามาลองดู โอ เอส ประจำเดือนสิงหานี้ดูจะหมดสิ้นเดือนแล้วครับ ไม่ได้นำเสนอสักที ผมจะแนะนำนะครับ โอ เอส ของ Apple นะครับ เป็นรุ่นนะครับ จะดูรุ่นก็คือมาที่คลิกที่รูป Apple แล้วก็มา About this Mac ตรงนี้นะครับ ผมผมใช้รุ่นเวอร์ชัน สิบจุดเจ็ด นะครับจุดหนึ่ง ซึ่งมีชื่ออีกอย่างว่า Lion นะครับ หรือ Mac โอ เอส X Lion นะครับ ซึ่งแตกต่างจาก Snow Leopard เวอร์ชันเดิมคือเวอร์ชัน สิบจุดหก นะครับ หนึ่ง เพิ่มหน้าฟีเจอร์ให้เหมือนกับพวกตระกูล iOS iOS ก็มี iPod Touch iPad หรือ iPhone นะครับ ก็เป็นต้นแบบซึ่ง Windows กำลังพยายามทำตามอยู่ ก็คือ Windows แปด ที่กำลังจะออกนี้นะครับ ก็จะทำคล้ายๆกับ Windows Mobile เจ็ด นะครับ เลื่อนมาเหมือนกับ ถ้าผมใช้งานก็ใช้งานไม่ต่างกับ iPad นะครับ ก็คลิกค้างแล้วก็ลากไปอยู่ด้วยกัน คลิกค้างจัดตัวโปรแกรมเห็นไหมครับ เหมือนเหมือนเหมือนใช้ iPad iPad ไหมครับ iPhone ไหมครับ โอเค คลิกที่พื้นที่ว่างๆ ก็จะกลับมาเดสก์ท็อปปกตินะครับ โอเค แล้วทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราจะใช้งานมันยังไง ถ้าเราใช้เมื่อสักครู่นี้เขาเรียกว่า Launchpad นะครับ ที่เป็นหน้าตาเหมือนคล้ายๆกับพวก iOS นะครับ Launchpad นะครับ วิธีถ้าเราใช้ Mac ประเภท MacBook ทั้งหลาย MacBook MacBook แล้วก็ MacBook Pro เนี่ย แค่เอานิ้วสี่นิ้วมาวางที่ที่ Touchpad แล้วก็รวบมันก็จะขึ้น แต่ถ้าใครใช้เมาส์เราต้องเสียเวลามาตั้งที่ System Preference ตรงนี้นะครับ แล้วเลือก Mission Control ตรงนี้นะครับ แล้ว Hot Corner ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกว่าเราจะเอาถ้าเราเลื่อนเมาส์ไปมุมมุมไหนของหน้าจอ เราจะให้เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้มันมีให้เลือกอยู่สี่อย่างนะก็มีสี่มุมนะครับ แล้วก็แต่ละมุมก็จะให้เป็นอะไร ลองลองเลือกดู อย่างผมอ่ะ ผมถนัดอย่างเงี้ย ผมก็ถนัดเป็นมุมล่างมุมบนขวาผมเป็น Launchpad นะครับ ส่วนมุมมุมล่างขวาผมเป็น Mission Control มุมบนเป็น Launchpad อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ลองไปปรับเองนะครับ ผมแนะนำสองตัวนี้ก่อน เพราะใช้บ่อยมากนะครับ โอเค มาดูว่า Launchpad ก็พูดง่ายๆก็ก็ไม่ต่างกับ ก็คือเรียกใช้โปรแกรมได้เร็วขึ้นนะครับ เซตปรับแต่งนะครับให้เร็วขึ้น เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ ถ้าเขาใช้เมาส์ก็แค่คลิกหน้านั้น แล้วก็เลื่อนไปตามหน้านั้นนะครับ โอเค เลื่อนไป แต่ถ้าใช้สองนิ้วก็ แต่ถ้าใช้ Touchpad ใช้สองนิ้วเลื่อนไปเลื่อนมาก็จะง่ายกว่านะครับ โอเค มาดู Mission Control มีความสามารถยังไงบ้าง โอเค ผมจะลองเปิดโปรแกรมมา หนึ่ง ผมเปิดอ่า Safari มา Browser สอง ผมเปิด CyberDuck เพื่อจะอัปเดตเว็บ สาม เปิด Dictionary บ้าง สี่ เปิดตัว Windows จำลองบ้าง เปิดโปรแกรมอัปโหลดเว็บบ้างที่ทุกคนชอบใช้กัน เปิดโปรแกรม Keynote บ้าง เปิดโปรแกรม Microsoft Word บ้าง สังเกตว่าหน้าตาผมเยอะขึ้นมากเลย ผมจะจัดเว็บหน้าตาให้เป็นสัดส่วนแต่ละแบ่งแต่ละหน้าโดยผมจะใช้ Mission Control ลากมามุมล่างขวาที่ตั้งไว้ แต่ถ้าผมใช้ เจ้า Touchpad ผมแค่ใช้ สาม นิ้วนะครับ ลากหน้าจอขึ้นไปก็จัดแต่ละหน้าให้เป็นสัดส่วน นะครับ แต่ละหน้าให้เข้ากับโปรแกรม ถ้าไม่พอเรียกเพิ่มได้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่พออีกเรียกเพิ่มได้ กด plus นะครับ เรียกเพิ่มได้ ถ้าไม่พอเรียกเพิ่มได้นะครับ เรื่อยๆนะครับ จนกว่าว่าเราจะใช้โปรแกรมกี่โปรแกรมอ่ะ อ่ะกดมาหลงมาเพิ่มอ่ะสามารถลบได้ครับตัวไหนที่มาเพิ่มก็นี่ฮะลบออก อ่ะก็จะจัดไว้เป็นสัดส่วนนะครับ อ่ะผมจะเปิด อ่าทำ Windows สลับที่กัน ลองดู นะนี้สลับ Windows ก็แล้วกันปึ๊บ ให้ Windows ใช้งานปั๊บ อ่ะกดเต็มจอเลย ประมาณ F นะครับ เต็มจอเห็นไหมครับ ผมมี เครื่องไม้เครื่องมือใช้งานบน Mac แถมจะทำอะไรบน Windows บางอย่าง เฉพาะบางอย่างเท่านั้นนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ใช้งานได้ปกติ โอเคไหมครับ นะครับ เห็นไหมฮะ ลองดูนะครับ ใช้งาน Microsoft Word อยู่ตรงนี้นะครับ สองพันสิบเอ็ด ที่ใช้บน Mac นะครับ หรือหน้าเว็บ เปิดเว็บ ในเว็บผม ยังไงก็ลองติดตามดู songsook.com นะครับ วันนี้ก็มีการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ